มนุษย์มักเปลี่ยนสิ่งของให้เป็นขยะได้อย่างง่ายดาย แต่ว่ากันว่าถ้าใช้สิ่งของอย่างทะนุถนอมไปนานๆ สิ่งของนั้นจะมีวิญญาณมาสถิต รูโด เด็กหนุ่มจากสลัมผู้สืบเชื้อสายจากอาชญากร ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความฟุ่มเฟือยของชนชั้นสูง ที่มักจะทิ้งขยะทุกอย่าง รวมทั้งผู้คนลงสู่โลกเบื้องล่าง พ่อบุญธรรมของรูโดได้มอบถุงมือให้กับรูโดคู่หนึ่ง เพื่อใส่สำหรับปกปิดรอยแผลเป็น อยู่มาวันหนึ่ง พ่อบุญธรรมของรูโดถูกคิวตัวเองทำให้รูโดโดนปรักปรำว่าเป็นฆาตกร และถูกนำตัวโยนลงสู่โลกเบื้องล่าง ถึงจะเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ด้วยชนชั้นที่ต่ำต้อย จึงสาบานกับตัวเองว่าจะต้องกลับมาแก้แค้นทุกคนที่โลกเบื้องบนให้ได้ รูโดฟื้นขึ้นมาท่ามกลางขยะที่มีกลิ่นเหม็น และทันใดนั้นมีสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าฮันจูพุ่งเข้ามาทำร้ายรูโด เอนจินได้เห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปช่วยรูโดและพารูโดออกจากเขตต้องห้าม เพื่อที่จะพิสูจน์พลังจิงกิของรูโด เอนจินจึงนำตัวรูโดส่งให้กับแก๊งจับตัวไปขาย เมื่อเอนจินได้เห็นรูโดสามารถใช้พลังจิงกิควบคุมสิ่งของได้ จึงชักชวนรูโดให้เข้าร่วมกับองค์กรนักเก็บกวาด เพื่อที่จะหาวิธีกลับไปแก้แค้น รูโดจึงเข้าร่วมกับองค์กรนักเก็บกวาดแบบไม่เต็มใจนัก การต่อสู้อันดุเดือดกำลังจะเริ่มขึ้น มาร่วมทำภารกิจไปกับรูโดและองค์กรนักเก็บกวาดในการกำจัดฮันจูและต่อสู้กับกลุ่มโจรที่เรียกตัวเองว่านักทำลาย ในอนิเมะเรื่อง Gachiakuta อนิเมะแนวแอคชั่นดาร์กแฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากมังงะญี่ปุ่น สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ